โกรธเหรอที่แม่กินน่ะ ทำหน้า เนี่ยเนี่ย น้อยเนี่ยไว้ ร้องทำไมล่ะ หืม ไม่มีน้ำใจกับแม่เจ หืม เดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ เอาบอก เอาไหม แม่แค่ขอกินหน่อยเดียว ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้องหรอก โอ้ กินเร็วๆไปล้างมือจะได้นอนครับ เดี๋ยว โอ้ ตกกระจายหมดเลย หมาเห่าได้ยินบ่